อย่าลืมติดตามพ่อใหญ่หนวดหงอก Channel. Don't forget to subscribe to White Mustache Channel, YouTuber from Thailand.
คุณผู้ชมกำลังติดตามพ่อใหญ่หนวดงอกนะครับ แฟนคลับเก่าที่รู้จักพ่อใหญ่หนวดงอกอยู่แล้วก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาเจอพ่อใหญ่หนวดงอกนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กดสมัครเป็นสมาชิกนะครับ รายเดือนก็ได้นะครับ หรือว่า Super Thanks ก็ได้นะครับสำหรับตอนไลฟ์สดนะครับ ก็กรุณาส่ง super sticker มาเป็นกำลังใจให้ทีมงานพ่อใหญ่หนวดงอกด้วยนะครับ สวัสดีครับโซเชียลวันนี้พ่อใหญ่หนวดงอกนะครับ มาเห็นขนมปังเทวดาได้ครับเด้อเพิ่นเป็นยูทูบเบอร์กันนะครับ แล้วผมจะพาไปซื้อเลยนะครับเด้อเอามาพบกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไล่สดอยู่นะครับไล่แห้งนะครับนี่
แห้งหรือสดครับมัน
แห้งเดี๋ยวผมตัดต่อได้ครับ
แดดปานนี้มันแห้งแล้วว่าสดให้เจ้าแล้ว
เทวดาชิ้นละ10 บาทคนท้องกิน
โอ้นี่บ่ครับนี่ครับอันนี้ยังกัน อีหยังนี่ครับ
ปัง
แม่นตัวจริงอยู่บ่ครับนี่
10 บาทคน
แมน
เอามาถ่ายเฮี้ยงข้างนอกนะครับเนี่ยมาถ่ายเฮี้ยงข้างนอกนะครับเนี่ย
ขนม
อ๋อยกโป้ยพ่อใหญ่หนวดเบิ่งได้นะครับเด้อ
คนท้องกินฟรีนะครับ
ปิดเสียงกันก็ได้ครับ โอเคนะครับเด้อผมซอย20 บาทครับผม เฮ็ดจังไดล่ะหนึ่งมากบ่ครับเนี่ย
เป็นขนมปังหนึ่งครับ
โอ้
เฮาสีมี ขนมปังนี่เป็นขนมปังเฮ็ดเองครับผม
เฮ็ดฮอดขนมปังเอง
ครับเป็นเขาเรียกว่าขนมปังอันน้ำสดครับสีบ่มีส่วนผสมของ
โอ้
น้ำปกติขนมปังทั่วไปนี่เขาสิใส่น้ำแต่ว่าตัวนี้เขาสิใส่นมสดอย่างเดียวแล้วก็เฮ็ดมือนี่ขายมืออื่น บ่ได้เฮ็ดมือต่อมือครับเฮ็ดมือขายมืออื่น
วันต่อวันเลยนะครับ
ครับผม
เอาพ่อใหญ่หนวดซอย20
สำหรับ
บาท
ใส่นี่เขาก็ หนึ่งมันก็สิบ่งามเนาะอันนี้เป็นใบเตยอันนี้เฮ็ดเองเขาบ่ได้ใส่สี ตัวนี้เป็นสังขยาชาไทย เฮ็ดเองครับ
ครับเอาสองอย่างนะครับเอาไหนก็ได้ครับ
เดี๋ยวให้ซิม มีชาไทยเนาะ
เขาจะเอาสามก็ได้ครับพ่อใหญ่หนวดมีเงินอยู่30 บาทอยู่ครับ
โอเคเอา3ให้4เด้อ โปรโมชั่น
ครับ
FC
FC นำกันนะครับเด้อพ่อใหญ่หนวดงอกกะเบิ้งช่องอ้ายเพิ่นกับเบิ้งช่องผมเนี่ยเอ๊ะอ้ายคือหมู่เดียวกันวะอะไรหมู่น่ะ
ไปน้องเจ้าปีนึง
ว่าเอาขอเป็นหมู่ได้บ่เนี่ย
ได้เลยเพื่อน
โอ้ขอสูตรด้วยนะครับเด้อ ขอสูตรใส่กันปีนึงนะครับเด้อ มีช่องหยังบ่ครับแนะนำช่องได้นะครับเด้อ
ช่องทางแนะนำบ่ครับ YouTube กับขนมปังเทวดา
YouTube ขนมปังเทวดานะครับเด้อ
TikTok กับขนมปังเทวดาครับ อันนี้ก็เป็นเบอร์โทรครับ Facebook กับขนมปังเทวดาครับ
โอเคโอเค เอาอัน
ใส่
FC ของไอ้ขนมปังเทวดากับเบิ่งพ่อใหญ่หนวดหงอกนำนะครับเด้อ พ่อใหญ่หนวดหงอกค้าขายบ่เป็นนะครับเด้อบ่มีความรู้ด้านไอ้ค้าขาย พ่อใหญ่หนวดหงอกนี่หาอยากหากินซื่อๆครับหาซื้อซอยผู้นั้นผู้นี้ไปนะครับเด้อเข้าป่าเข้าดงก็สิมีช่วงพ่อใหญ่หนวด อันธุรกันดารสิไปหม่องธุรกันดารนะครับเด้อพ่อใหญ่หนวด หาสูหาสาวเล่นนะครับเด้อเอา
โอเคครับ
ซื้อสามเพื่อนให้ซีนะครับท่านผู้ชมครับ
ขอบคุณครับโชคดีปีใหม่เด้อทั้ง FC ทั้งหลาย
ครับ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 
FC ขนมปังเทวดาเอ้ย FC พ่อใหญ่หนวดหงอก Channel เอ้ยก็ ขอให้ทุกท่าน
ซอยๆกัน
มีความสุข
ครับ
เจริญ อายุวรรณะสุขาภาละสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ เนื่องในปีใหม่นี่ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อ
ครับ ปีใหม่คือสงกรานต์นะครับเด้อเอาพอดีพอดีพอเอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่นครับปีใหม่ไทย สวัสดีครับ
สำหรับตอนนี้เป็นตอนขนมปังเทวดานะครับเด้อพ่อใหญ่หนวดซื้อจริงกินจริงนะครับเด้อ
เป่ากันเด้อใส่มันฮ้อน
โอเคครับโอ้ต้องลงคาถาพร้อมบ่ต้องลงนะพร้อมบ่
เจ้าบ่เป่าเจ้าพ่งจริงเลยเด้อเจ้า
<laughs> เอาบายบายไกลๆนะ
พ่อใหญ่หนวดหงอก Channel อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ